วบคุมพร้อมกับทำให้คุณด่าว่าคุณรู้สึกว่าตัวเล็ก ว่าตัวคุณไม่มีค่าทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ดี อันเนี้ยคุณอาจจะเจอเจ้านายที่เป็น narcissistic จริงๆ Welcome to Inspired by May episode ที่ 2 ค่ะ Inspired by May เนี่ยเป็นพอดแคสต์ที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะพูดเกี่ยวกับหลาย ๆ เรื่องทั้งเรื่องของทั้งจิตวิทยา เรื่องที่ out there เรื่องที่คนอื่นอาจจะยังไม่ได้มีข้อมูลเยอะแยะมากมายแต่สุดท้ายแล้วก็จะเกี่ยวกับตัวของเราเอง จิตวิทยา จิตบำบัด จิตวิญญาณ จิตใต้สำนึก โอเค episode 2 today เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง narcissistic abuse หรือการที่ถูกทำร้ายโดยคนที่หลงตัวเอง หลายๆคนอาจจะเคยเจอคนที่เป็น narcissistic หรือว่าคนที่หลงตัวเองเข้ามาในชีวิต แต่ก็จะไม่รู้ตัวจนกระทั่งถูกทำร้ายเรียบร้อยแล้ว หรืออาจจะหนีออกมาจาก relationship หรือความสัมพันธ์แบบนี้ได้แล้ว วันนี้ครูเมย์อยากจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ characteristic หรือว่าลักษณะของคนที่เป็น narcissistic หรือคนที่หลงตัวเองนี่เองคำว่าหลงตัวเองภาษาไทยอ่ะมันมีได้ในหลายๆหนทางเรื่องราว หรือว่าลักษณะในหลายๆอย่าง แต่คำว่า narcissistic ในภาษาอังกฤษ หรือแม้แต่ที่ถูก diagnose ของอเมริกาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ลึกลับซับซ้อน entwine เข้าไปกับพวก characteristic แบบนี้ narcissistic abuse เขาจะมีลักษณะท่าทางเป็นยังไง ก็คือเป็นคนที่คำว่าหลงตัวเองเนี่ย แต่หลงตัวเองในลักษณะที่คิดว่าตัวเองน่ะทำถูก คิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นในสถานการณ์ไหนก็ตาม ก็จะคิดว่าเขาถูกแล้ว เขาดีกว่า หรือแม้แต่ดูถูกคนอื่นมองคนอื่นในแง่ที่ลบ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบตัวเองว่า ฉันดีกว่า ฉันเก่งกว่า characteristic ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับคนที่รู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรหรือพูดอะไร เขาก็จะถูกเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่กับคนที่เป็น narcissistic คุณจะรู้สึกว่าคุณผิด เขาจะสามารถทำให้คุณผิดได้ตลอดเวลา หรือว่ากล่าวโทษตลอดเวลา เขาจะ gaslight คำว่า gaslight ก็คือพูดทำให้เรารู้สึกว่าเราด้อยกว่าหรือว่าเราผิด ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าถ้าครูเมย์เป็น narcissist แล้วมีเพื่อน ครูเมย์ก็จะพูดกับเพื่อนว่า เนี่ย ถึงแม้ว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะมองว่าเธอไม่ดีอ่ะแต่ฉันก็ชอบเธอนะ เพื่อที่จะให้เพื่อนคนนี้ เชื่อเราแล้วก็อยู่กับเรา แต่เราจะต้องเอาอะไรที่มันแบบ เอาข้อแย่ของเขาอะพูดขึ้นมาด้วย เพื่อให้เขารู้สึกด้อย อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะอันนี้ไม่ได้สอนให้ทำนะ แต่ว่ากำลังจะบอกว่าถ้าไปเจอคนแบบนี้ ให้รู้ไว้เลยว่านี่คือ characteristic หรือ tendency คำว่า tendency ก็คือว่าคนที่อาจจะมีนิสัยคล้ายๆกับ narcissistic แต่เขาอาจจะไม่ได้เป็น narcissistic personality disorder ก็ได้ แต่ว่ามี characteristic แบบนี้อีกข้อหนึ่งคือ superficial charming superficial charming เนี่ยก็คือคนที่ เข้าได้กับทุกคนหรือว่าพยายามที่จะเข้าได้กับทุกคนคำว่า charming เนี่ยคนธรรมดาก็สามารถ charming ได้หรือว่าเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ แต่ narcissistic superficial charming คือทำทุกวิถีทางให้คนชอบตัวเอง กระตือรือร้นในการรู้จักคนเข้าหาคน พูดจาให้คนรักตัวเอง พูดจาให้คนชอบตัวเอง พูดแต่สิ่งดีๆสำหรับตัวเองเพื่อให้คนอื่นชอบตัวเอง หรือว่าใครมาว่าเขาเขาจะเฮ้ยมันไม่ใช่เขานะ อันนี้คือ superficial charming ลักษณะที่หัวเราะในโจ๊กของคุณ คุณพูดอะไรเขาก็หัวเราะแบบมีความสุข ถ้าใน relationship superficial charming ก็คือว่า หรือในหน้าที่การงานก็คือว่า อาจจะเป็นคนที่ดูภูมิฐานแต่งตัวดี อยู่ตลอดเวลาผมเป๊ะมาก ไม่มีแบบหลุดแม้แต่นิดเดียว ดูดีอยู่ตลอดเวลาจนคนต้องชม แล้วก็เข้าหาคน ทีเนี้ยไอ้คำว่า superficial charming อีกนิดหนึ่งก็คือว่า love bombing สมมติถ้าอยู่ใน relationship คือ love bomb รักฉันรักเธอมาก ฉันจะแต่งงานกับเธอ เจอกันแค่ชั่วโมงเดียว ก็รักมากหรือว่าเจอกันแค่อาทิตย์เดียวคือส่งดอกไม้ไม่หยุดเลยแบบ อยากจะอยู่ใกล้ love bomb เธอดีอย่างงู้นเธอดีอย่างนี้เธอดีอย่างนั้น แต่มันมีที่สิ้นสุดไอ้ love bombing อันเนี้ย เออมันจะมีที่สิ้นสุดอ่ะอีกหัวข้อหนึ่งสำหรับคนที่เป็น narcissistic ก็คือว่าสร้างเรื่องขึ้นมาให้คนอื่นเชื่อ หรือว่าแม้แต่ manipulation สร้างเรื่องให้คนอื่นเชื่อว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ สร้างเรื่องให้คนอื่นเชื่อว่าคนคนนั้นไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้นะ พูดใส่ร้ายคนอื่นหรือแม้แต่ ปั้นเรื่องขึ้นมา เราจะมารู้ที่หลังเนี่ยแหละว่าเขาโกหก ก็ต่อเมื่อเราอาจจะหลุดออกมาจาก relationship แบบนี้แล้วหรือความสัมพันธ์แบบนี้แล้ว ชอบพูดว่าตัวเองเก่งดีเลิศกว่าคนอื่น ซึ่งไม่ใช่เรื่องจริง ไม่มีความรู้สึกเห็นใจผู้อื่นเลยเขาเรียกว่า lack of empathy คือว่าไม่เห็นใจใครเลย ไม่สนใจว่าใครจะเป็นยังไงตัวฉันอย่างเดียวเลยคำว่าเห็นแก่ตัวเนี่ย มันก็แตกแขนงไปได้หลายทางเนาะแต่คนที่เป็น narcissistic เนี่ยคือเขาจะไม่เห็นใจใครเลยแม้แต่นิดเดียว มันเห็นได้ชัดมากๆใน Relationship ใน part 1 เนี้ยเกี่ยวกับคนที่เคยมีความสัมพันธ์กับ narcissistic มาก่อน ทั้งในความสัมพันธ์ในเรื่องความรัก หน้าที่การทำงาน คนที่อาจจะมีเจ้านายที่เป็น narcissistic หรือการที่ครอบครัวมีคนที่เป็น narcissistic อยู่ในครอบครัวไอเกี่ยวกับ narcissistic เนี่ยมันก็อยู่ในเขาเรียกว่า trauma ของครอบครัวเช่นกัน ต้องบอกก่อนว่าอย่างแรกเลยเรื่องความสัมพันธ์ทางด้านโรแมนติกหรือเรื่องความรัก ถ้าคุณเคยเจอคนที่เป็น narcissistic หรือเคย มีความสัมพันธ์กับ narcissistic มาก่อนเนี่ย คุณอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยคนรักคนเก่าของคุณอ่ะเคยเป็น narcissistic หรือคนรักคนปัจจุบันเนี่ยเป็น narcissistic อยู่แต่คุณจะรู้สึกแย่กับตัวเองตลอดเวลา เขาจะทำให้คุณรู้สึกแย่ตลอดเวลา เขาจะทำให้คุณรู้สึกผิด เขาทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณอ่ะตัวเล็กแล้วก็ไม่มีค่า การที่คุณจะมีค่าได้ก็ต่อเมื่อเขารักคุณเท่านั้น ถ้าเขาไม่รักคุณ เขาไม่ต้องการคุณ คุณรู้สึกไม่มีค่าทันทีอ่ะทีนี้มันมาได้หลายทาง ถ้าเรามีความรู้สึกนั้นตั้งแต่แรกแล้ว เราอาจจะไม่ได้อยู่กับคนที่เป็น narcissistic แต่ถ้าเกิดว่า คุณไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้เลยอะแล้วคุณไปคบคนคนหนึ่งแล้ว1 2 3 เดือน1 ปีต่อมา คุณรู้สึกว่าโอ้โหฉันมันแย่มาก ฉันมันไม่ดีมาก ฉันจะไม่สามารถหาคนที่ดีไปกว่านี้ได้แล้ว คนคนนี้คือดีแล้ว แต่เขาทำร้ายคุณอย่างเช่น abuse จิตใจคุณ บอกว่าคุณก็ไม่ได้สวยสักเท่าไหร่ หรือว่าคุณก็ไม่ได้หล่อสักเท่าไหร่ คุณไม่ได้น่ารักหรอก แต่ว่าเขาอะรักคุณแล้วก็ชอบคุณมากเลยนะ เพราะว่าถึงแม้ว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะมองว่าคุณแย่ คุณไม่ดี เขาก็รักคุณ แต่เขา isolate คุณคำว่า isolate คือทำให้คุณเนี่ย ห่างจากเพื่อน ห่างจากครอบครัวกลายเป็นตัวตัวคนเดียวเขาเรียกว่าอะไรนะ หัวลีบกระเทียมดอง อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ครูเมย์ก็ไม่รู้เหมือนกันภาษาไทยอาจทำให้คุณรู้สึกตัวเล็ก รู้สึกว่า lack of self worth ชีวิตไม่มีค่า ฉันไม่เป็นที่รัก ฉันบอกใครก็ไม่ได้ในเรื่องนี้ เพราะเดี๋ยวคนจะมองแฟนฉันแย่ๆ หรือว่าคนอาจจะมาโทษฉันแทนไม่ได้โทษแฟนฉันอ่ะ ทีนี้ถ้าไปเจอแบบนี้บอกได้เลยว่าน่าจะอยู่ใน narcissistic abuse relationship หรือว่าอยู่กับคนที่หลงตัวเองแล้วทำร้ายเราใน relationship มันจะเริ่มต้นด้วย love bomb อย่างที่ครูเมย์พูดไปแล้วว่าอาจจะ love bombing เอ้ยฉันต้องการเธอมากเธอสำคัญมาก แต่หลังจากนั้นลายเริ่มออก red flag เริ่มมาละ ว่าเฮ้ยคุณทำอย่างนี้ฉันไม่ชอบทำอย่างนี้ไม่ได้นะ หรือว่า manipulative หลอกเราว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วก็มาหลอกเราเราก็เชื่อเขา แต่พอในความเป็นจริงอ้าวสรุปบ้านเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น ชีวิตเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น เงินเขาไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น แต่เขามาหลอกเราเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ narcissistic ใน relationship ที่ถูกหลอกเหมือนกัน มีอีกก็คือว่าเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ย ตัวใหญ่สูงส่งมากแล้วเขาก็จะดูถูกคนรอบๆข้างเขา แม้แต่เพื่อนของเราหรือครอบครัวของเราจนเราต้องมีเขาคนเดียวในชีวิต แล้วที่เธอจะออกมาอย่างนั้นได้ยังไงเธอออกมาไม่ได้แล้วล่ะ เธอก็กลัวไง ก็ต้องอยู่ใน relationship แบบนั้นต่อไป แต่ คนที่ออกมาได้ก็มีเยอะมากมาย ลูกค้าคนไข้ครูเมย์ส่วนมากที่เป็นผู้หญิง หรือแม้แต่ผู้ชายที่ไปเจอ narcissistic abuse relationship มา เขาก็ใช้เวลาสุดท้ายเขาเพิ่มความมั่นใจในตัวเองแล้วเขาก็ออกมาได้อ่ะ narcissistic ในครอบครัว หน้าตาเป็นยังไง อันนี้เราไม่ได้ว่าคุณพ่อคุณแม่หรือโทษเขา แต่กำลังจะบอกว่าบางคนมี characteristic อย่างนี้จริงๆ แล้วทำให้ลูกมี trauma ทำให้ลูกมีปมก็เป็นไปได้ หนึ่งใน นิสัยของ ครอบครัวหรือว่าผู้ปกครองที่เป็น narcissistic ก็คือว่าจะใช้วิธี ด่าว่าให้ลูกรู้สึกว่าด้อย ตัวเล็ก ด่าตลอดเวลา ด่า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 ว่าไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ก็ จะบอกว่า บางทีก็จะชม ชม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  แต่บอกว่ายังไม่ดีพอนะ ยังไม่ได้นะ ต้องดีกว่านี้นะ ก็คือด่าอย่างเดียวไม่ได้ไง เดี๋ยวไม่ทำไง ก็คือต้องชมด้วย แต่ในความชมนั้นน่ะ ก็จะมีการด่า หรือว่าการทำให้รู้สึก shame รู้สึกว่าตัวเองด้อยเข้าไปในนั้น เพื่อให้ ลูกรู้สึกว่าตัวเองไปไหนไม่ได้ ต้องอยู่กับพ่อแม่ พ่อแม่บางคนนะคะ ไม่ได้อยากเห็นลูกได้ดีก็มี อันนี้ เมย์ไม่ได้พูดในโดยตัวรวมนะ เมย์พูดในลักษณะคนที่เขาไม่สบาย พ่อแม่บางคนที่เขาไม่สบาย แล้วเขาอยากจะให้ลูกอยู่กับตัวเอง หรือว่าไม่ได้อยากจะเห็นลูกได้ดี เพราะว่าตัวเองไม่ได้รู้สึกดี เขาก็จะกดให้ลูกต่ำลง จนกลายเป็นเขาเรียกว่า failure to thrive ก็คือว่า ไม่สามารถที่จะไปทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จในตัวเองได้ เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอแล้วด้อยอยู่ตลอดเวลา คนที่เป็น narcissistic มี narcissistic parents จะ ไม่มีความสุข แล้วก็อาจจะมี personality อีกแบบหนึ่งที่ต่างจากคนที่โตมาในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่ healthy ทีนี้จะไปพูดใน part 2 แล้วกันเนาะ แล้วก็วิธีการรักษาหรือว่าจัดการตัวเอง narcissistic ในเพื่อน สถานที่ทำงานหรือว่าเจ้านายเนาะไอ้ narcissistic ไอ้เจ้านายที่มี narcissistic trait เนี่ยก็มีอีกแบบหนึ่งเลยก็คือว่า จะใช้วิธีการข่ม ข่มแล้วบอกว่าตัวเองอ่ะดีกว่า คือไม่ว่าลูกน้องจะทำอะไรดีขนาดไหนก็จะไม่ชม จะข่มตลอดรู้สึกว่ายังทำไม่ได้ดี ต้องทำแบบนี้ ฉันดีกว่าเธอ จนคนที่ทำงานด้วยเนี่ยไม่เคยรู้สึกมั่นใจในตัวเองเลย จนกลายเป็นซึมเศร้า ก็มี เนาะทำงานกับคนแบบนี้สุดท้ายกลายเป็นซึมเศร้าเพราะอะไรทำอะไรไม่เคยถูกทำอะไรก็ผิดตลอดแล้วถูก manipulative บางทีเจ้านายที่เป็น narcissistic หรือว่าทำงานกับคนที่เป็น narcissistic แต่เขาจะ control พยายามที่จะควบคุมคุณทุกอย่าง ควบคุม micromanage จิกเล็กจิกน้อยจิกเข้าไปค่ะ คือบางคนที่เป็นคนชอบจิกเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็น narcissistic ก็ได้ แต่มันไม่ใช่แค่ control หรือว่าควบคุมอย่างเดียว แต่ควบคุมทั้งควบคุมพร้อมกับทำให้คุณด่าว่าให้คุณรู้สึกว่าตัวเล็ก ว่าตัวคุณไม่มีค่าทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ดี อันเนี้ยคุณอาจจะเจอเจ้านายที่เป็น narcissistic จริงๆเพื่อนร่วมงาน ถ้าไปเจอเพื่อนร่วมงานที่เป็น narcissistic ก็คือเพื่อนร่วมงานคนนี้ก็คือจะบอกว่าตัวเองเก่งมาก ดีกว่าคุณอยู่ตลอดเวลา เอาคุณไปเปรียบเทียบกับเขาทำไมเธอทำไม่ได้ฉันยังทำได้เลย แต่อันนี้คนอาจจะไม่ค่อยเจอเนาะเพราะว่าในสังคมไทย คนอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่ากล้าที่จะออกมาพูดในลักษณะนี้กันสักเท่าไหร่ ด้วยความที่สังคมของเรายังมีความถ่อมตน ทีนี้คนที่เป็น narcissistic อ่ะเขาเป็นได้ยังไงอ่ะคือทำไมถึงเป็นอ่ะ อยู่ดีแบบเกิดขึ้นมาแล้วเป็นเลยเหรอ อันนี้จริงๆแล้ว มีหลายข้อมูลหลายสาเหตุว่าเขาเป็นได้ยังไง แต่หนึ่งใน สาเหตุที่ทำให้เขาเป็น narcissistic ได้เนี่ยแสดงว่าตัวเขาเองก็ต้องถูก abuse หรือว่าถูกทำร้ายจิตใจมาก่อนในวัยเด็กเช่นกัน เขาน่าจะถูก neglect มาก่อนคำว่า neglect ภาษาไทยก็คือว่าถูกเลี้ยงแบบทิ้งทิ้งขว้างๆอ่ะทิ้งทิ้งว่าไม่สนใจ ไม่สนใจเลยเนาะ พ่อแม่ไม่สนใจครอบครัวไม่สนใจมี attachment หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่แย่ในครอบครัว หรือว่าถูกด่าว่าทำให้ตัวเล็กลงเขาเลยไปทำกับคนอื่น ไม่มั่นใจในตัวเองรู้สึก empty เขาโตมาในครอบครัวที่ทำให้เขารู้สึกว่า empty ตัวเองไม่มีค่า แล้วก็คือ develop เพื่อที่จะ survivorship ทำให้ตัวเอง อยากจะทำให้ตัวเองมีค่ามากขึ้น ก็ต้องสร้างเรื่องขึ้นมา จนมันกลายเป็นนิสัย จนมันกลายเป็น personality คนที่มี narcissistic trait ก็คือคนที่ถูก abuse เช่นกันในวัยเด็ก มันจะมีเป็นตั้งแต่เด็กๆ จนโต เพราะฉะนั้นพี่เมย์ถึงพูดบ่อยในเรื่องของancestral trauma หรือว่า trauma ที่มาจากวัยเด็กเนี่ย มันสามารถทำให้คนแตกแขนงไปมีอาการต่างๆ ได้ บางคนเป็น depression บางคนเป็น anxiety บางคนโตขึ้นมาแล้วกลายเป็น narcissistic แล้วก็เอา trait เนี้ยมา abuse คนอื่น เอานิสัยแบบเนี้ยมาทำร้ายคนอื่น เพราะตัวเองไม่มีความสุขไง ถ้าฉันไม่มีความสุขทำไมฉันอยากให้คนอื่นมีความสุขด้วยอ่ะ แต่สิ่งพวกเนี้ยมันอยู่ในลึกๆ ในความเชื่อในจิตใต้สำนึกเนาะ แล้วคนที่เป็น narcissistic เนี่ย เขาหายได้ไหม ต้องบอกก่อนเลยว่าพี่เมย์เคยทำ research เรื่องนี้ ในนานมาแล้วนะ แต่ที่ตอนที่ทำ research เนี่ยต้องบอกก่อนว่าในโลกใบเนี้ยมี narcissistic อยู่เยอะมาก narcissistic จริงๆ กับคนที่มี trait หรือว่าแค่มีนิสัยหรือว่าแต่ว่าก็มีคนที่เป็นโรค narcissistic personality disorder มีอยู่เช่นกัน เพราะฉะนั้นถามว่าหายไหม คนที่เขาเป็น narcissistic อ่ะเขาไม่อยากจะยอมรับหรอกว่าเขาไม่สบาย เพราะว่าเขาต้อง grandiose เงี้ยเขาต้องแบบว่าฉันต้องดีกว่าคนอื่น ฉันต้องสบายดี ฉันต้องเก่ง ฉันต้องชนะ เขาไม่มีทางที่จะยอมรับอะว่าเขามีปัญหาหรือว่าต้องรักษา แต่คนที่มีแค่ trait แล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากเป็นคนแบบเนี้ยไม่อยากมีชีวิตแบบเนี้ย คนพวกเนี้ยเขาก็จะมารักษาหรือว่ามาบำบัดหรือเจอนักจิตวิทยาถามว่าหายได้ไหมมันก็จะดีขึ้น เพราะว่ารู้แล้วว่าเฮ้ยนิสัยแบบเนี้ยชีวิตแบบเนี้ยมันไม่ดีนะ ไม่อยากเป็นคนแบบนี้ เขาก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนตัวเองได้ แต่ไอ้ narcissistic personality disorder จริง ๆ ที่แบบว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่คนจะรู้เนี่ย ส่วนมากจะไม่ได้รับการรักษาแน่นอนอย่างเช่นคนที่แบบสูงๆเลยในต้องเหยียบคนอื่นขึ้นไป เพื่อที่ทำให้มีหน้ามีตา คนพวกเนี้ยไม่มีทางที่จะหาย แล้วก็เขาก็จะทำร้ายคนอื่นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นใน part 2 พี่เมย์ก็จะมาสอน แล้วก็มาบอกกล่าววิธีที่จะจัดการตัวเองปกป้องตัวเองจากคนที่เป็น narcissistic abuse หรือว่าคนที่มี narcissistic personality disorder ว่าจะจัดการยังไง ดูแลตัวเองยังไง เพราะถ้าคุณไปเจอคนแบบนี้ แล้วคุณไม่รู้สุดท้ายคุณจะกลายเป็นโรค mental health แน่นอน เพราะว่าที่ผ่านมามีตัวอย่างมาเยอะมากๆแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันใน part 2 part 2เนี่ยจะพูดเกี่ยวกับทำยังไงดูแลตัวเองยังไง ปกป้องตัวเองยังไง จะดูออกได้ยังไงว่าฉันเจอ abuse เรียบร้อยแล้วอาการของฉันเป็นยังไงอ่ะเราก็จะมาคุยกันต่อในเรื่องของ narcissistic part 2 ถ้า ชอบฟังเรื่องพวกนี้จิตวิทยาบำบัดจิตนู่นจิตนี่
ในพอดแคสต์หรือว่า
ข้อมูลต่างๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด
YouTube หรือว่า Spotify ได้เลยนะคะ
subscribe ให้ครูเมย์ด้วยนะคะ จะได้ทำวิดีโอแบบนี้ออกมาบ่อยๆ ออกมาเยอะๆ แล้วขอให้ติดตาม สำหรับวันนี้ episode 2 ก็ ขอสวัสดีไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ